สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ช่องพังน้องแบมนะคะ สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ สิบ มีนาคมนะคะผม สวัสดีนะครับ วันนี้นะคะแม่ควานนะครับจะมาอัปเดตอาการนะครับของพังน้องแบมนะคะ ที่มารักษาที่โรงพยาบาลช้างกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ก็เข้าวันที่ สิบเก้า แล้วนะคะผม วันนี้ก็ น้องนะคะได้รับการตรวจละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เนื่องจากยังพบอาการฉี่กระปิดกระป้อยนะคะ แม้จะทำให้การรักษา ทางยามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ จากการตรวจอัลตราซาวน์และการส่องกล้องตรวจภายในนะคะ ไม่พบความผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ไม่พบ การอักเสบ ไม่พบก้อนนิ่วหรือก้อนเนื้อแปลกปลอมนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่อาจ เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิด อาการฉี่กระปิดกระปอยได้นะคะ ก็คือภาวะหูรูดกระเพาะปัสสาวะหย่อนนะคะ ซึ่งอาจเป็นเพราะปัญหาทางระบบประสาทหรือความอ้วนนะคะ เพราะว่าน้องแบมก็ อ้วนนะคะ แล้วก็ ยังไงคะ พี่หมอก็สั่งให้ลดนะคะ สั่งให้ลดน้ำหนักนะคะ สั่งให้ลดน้ำหนัก งดทานของหวานนะคะ ก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะผม คุณหมอก็ให้กินยานะคะ แล้ว กินยากระตุ้นระบบประสาทนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็คือการฝังเข็ม นะคะ การฝังเข็ม ดูนะคะ อาการเด็กอ้วน หลังจาก ได้รับ การตรวจรักษาเป็น อย่างละเอียดแล้วนะคะ ดูนะคะ โอ้ยเล่นโคลนร้อนสงสัยร้อนนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ไปยัง ทีมงานนะคะ คุณหมอโรงพยาบาลช้างกำแพงแสนนะคะ ขอบพระคุณไปยังโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยัง คุณหมอนะคะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยนะคะ ที่ช่วยวันนี้นะคะ ก็คือทั้งสองกล้องทั้งทำเล็บนะคะ แล้วก็ ช่วยรักษานะคะ น้องช้างนะคะ พังน้องแบมนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะผม ดูนะ <laughs> อ้วนไอ้อ้วน จะหายแล้วนะคะ ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ต้องรอดูนะคะว่าเราจะได้กลับบ้านวันไหนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ ส่งกำลังใจให้เด็กอ้วนได้นะครับ ฝากเด็กอ้วนไว้ในอ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะผม ฝากเด็กอ้วนด้วยนะครับ